สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาพ้อกับช่องกินแซ่บแบบยายนางชาแนลคือเก่าค่ะ มื้อนี้ยายนางพามากินอ่อมเนื้อใส่ผักชีลาว ใส่ผักชีลาว ใส่ผักอีเลิศ ยอดมะระ โอ้ย ผักรวมมิตรเลยพี่น้อง ขาดบ่ได้ ข้าวเหนียว มา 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 ฮ้อน ฮ้อนอ้าวฝนพี่น้อง ฝนตกเขาก็สิไคแหน่เลย เอาหยังออกมานั่ง ผักเยอะแยะเลยพี่น้อง หอมห่วยๆ ยอดมะระอัวตัวเลยพี่น้อง อ่อมหอมๆ ใส่ปลาแดกพร้อม ทั้งเครื่องใน ฝนตกเบิดคืนพี่น้อง เช้ามาก็ยังบ่ทันเซา แล่นไปเก็บยอดมะระอยู่นา งามงามพี่น้อง ถืกฝนเนาะ ไฟมาแล้วบ่ ใส่พริกขี้หนูลงไปนำ ไฟดับพี่น้อง ฮ้อน ยายนางลืมใส่อันเลือด เอาเลือดเอาไปตั้งไว้ลืม เอาขวดเลือดไปตั้งไว้ มันคัก เบิดแล้วก็อิ่มเนาะ กินบ่สุภาพประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อค่ะ ยายนางสิไปแล้วบัดนี้ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ ถ้าไผมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ยายนางแหน่เด้อค่ะ